กระผมกบวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมคืนหลอนซ่อนทางกันนะครับ เย้ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้มาคนเดียวทุกคน เพราะว่าเวลาที่อัดคลิปตอนนี้คือเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ หลามเลี่ยนก็คือไม่ได้มาแล้วนะแยกๆกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเส้นทางใหม่นี้นะคะมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนแล้วพวกผีเนี่ยมันจะมีตัวใหม่ๆมาหรือเปล่า เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับในเวลาเที่ยงคืนที่ผมอัดตอนนี้ นี่ไงอันเก่าคือจะเป็นอุ้มผางแล้วก็แม่สอด ส่วนเส้นทางที่มาใหม่จะเป็นอุตรดิตถ์และก็แพร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยเออบรรยากาศนี่คืออะไรอ่ะ เขาพริง หรือเขาพรึง มีศาลามีทางรถไฟด้วยเดี๋ยวลองดูซิว่ามีผีกี่ตัว ว้าวอู้มีหลายช่องเหลือเกิน แสดงว่ามีผีเยอะมากเลยเนี่ย ว้าว ไอ้รถนี่ทุกคนเคยเห็นพ่อแม่ไหมรถพ่อแม่ มันมีเพลงที่มันกว่านี้ไหม ขับรถแบบที่แบบนี้มีมันๆไหม ต้องการเพลงมันๆ จะมีตัวอะไรใหม่ๆไหมอ่ะ ผมลุ้นมากเลยตรงเนี้ย ถ้าเดาไม่ผิดคือในอันแรกคือมันจะให้เราสำรวจเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง ผู้เข้าร่วมสมาคมผู้รู้ความจริง อ่า แล้วก็มีเหนื่อยไหม ไอโตะจำไว้นะช่วยจำไว้เล่นคนเดียวด้วยไม่มีหลามเนียนช่วยจำ ทางนี้ไปไม่ได้เราต้องใช้ทางเบี่ยง ซึ่งทางเบี่ยงนั้นเป็นทางลูกรังใช่ไหมบรรยากาศก็มืดๆ อยู่ตรงแยกตรงนี้มีทางรถไฟ เอาเราต้องเลี้ยวทางรถไฟเหรอ ขวาไปไม่ได้ใช่ไหมต้องเลี้ยวทาง เอ้าขับทางนี้เลย เดี๋ยวรถไฟมันไม่มาเหรอเนี่ย เรามันรถยนต์นะไม่ใช่รถไฟ เพิ่งสังเกตว่ามีอ่าแว่นออฟตัสมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ขายกันตรงนี้เลยเหรอ แล้วยังไงอ่ะ แล้วคือเราต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้เหรอ ทางอุโมงค์ มันจะมีอะไรด้านในเราต้องไปดูกันเลย ระบบการขับรถคือยังเหมือนเดิมนะครับเท่าที่สังเกตคือมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น แล้วก็เลี้ยวซ้ายหน่อยอุ้ยทำไมทางเขาทำเยอะจังเลย เบี่ยงมาไกลมากนะ แสดงว่าตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่เส้นทางหลักโอเคครับมีป้ายซีบ้าเป็นศาลเจ้าพ่อม้าลายเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราเจอผีต้องเลี้ยวซ้ายทางนี้สินะ แล้วก็ไม่เจอน่าจะตรงเข้ามาทางนี้เลยชวบหลังจากนี้แหละคือของจริง ได้เวลาสำรวจแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากทางที่เราวิ่งเมื่อกี้อืมตอนนี้คือยังไม่มีอะไรนะครับ เออวิทยุล่ะ
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
เอ้ย
และผมต้นกล้าครับผม วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ
วิทยุคือแบบมันมีเปลี่ยนเสียงด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเสียงแบบเดียวแบบภาคก่อนอันก่อน
ปกติแล้วเนี่ย เราออกอากาศทาง สตรีมมิ่งแต่วันนี้เราจะมาเป็นรูปแบบวิทยุกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่เราพ่วงออกอากาศวิทยุเป็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียว
ครับ
และธีมพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับอุโมงค์นะครับผมอ่ะ
นั่นไง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องที่หนึ่งนะครับ
ตรงกับเราเป๊ะ
รวมความเชื่อเกี่ยวกับอุโมงค์ คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ
เนี่ยแหละครับ
มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับมนุษย์ แต่มันคือทางผ่านของวิญญาณ
อ่า
โดยเฉพาะอุโมงค์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น กักขังเสียงร้อง เสียงความเจ็บปวด ความทรมานไว้ให้ไม่ให้ไปไหน มีคนเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนเขาขับรถผ่านอุโมงค์ร้างแห่งหนึ่งกลางดึกเนี่ย ทั้งที่ก่อนเข้าเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถชัดเจน แต่พอขับเข้าไปเนี่ย เสียงทุกอย่างมันเงียบกริบทันที เหมือนโลกข้างนอกเนี่ยมันขาดหายไป พอเหลือบมองกระจกหลังเนี่ยเขาก็เห็นว่า เป็นเงาคนหนึ่ง
ไม่มีใช่ไหม
ยืนอยู่ที่เบาะหลัง แต่ทว่าเขามาแค่คนเดียว เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยจนหลุดพ้นออกจากอุโมงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคือฟังไปฟังมามันดูเหมือนเป็นเรื่องราวตอนนี้วะเนี่ย ขอปิดได้ไหมทุกคนอยากฟังต่อไหมอ๋อ หายไปแล้วนะครับรายการวิทยุเขาเล่าถึงเรื่องอุโมงค์นะครับ เล่ายาวซะด้วย แล้วคือผมตรงแยกรถไฟเมื่อกี้เจอป้ายคนหายเพิ่งสังเกตเห็นผมว่าไม่น่ามีเดี๋ยวรอดูเวลาจากหนึ่งเป็นสองตรงไปนะครับ ไม่น่ามีหรอก มีแต่วิทยุแหละที่มันเอ้ามาถึงก็เฟลแล้วไงเท่าที่ขับเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรแบบแปลกๆเลยนะรายการวิทยุก็ไม่น่าแปลกน่าจะเป็นรายการปกติป้ายนี้ปกตินะครับชื่อว่านายนิดศรีหัดจักรอายุหนึ่งร้อยปีไฟหรือเปล่าจำไว้นะทุกคนนะว่าไฟมันเปิดนะถ้ามีไฟปิดนี่แสดงว่าไม่ใช่หรือว่าแว่นเอาตันหรือเปล่าขอร้องแหละให้มันถูกเถอะเพราะว่าดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรอะเลขหนึ่งต้องเป็นสองนะบัดนาวไหนมาดูซิอ้าวเฮ้ยพอไม่มีเพื่อนเล่นด้วยมันก็จะ หายากนิดนึงเนี่ยเออเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านั่นมันสือหรือเปล่าครับสือผมเคยบอกว่าผมอยากให้มันมีกระสือในเกมมันมีจริงเหรอรอบนี้เห็นเป็นๆแน่นอนรอบนี้เราต้องเลี้ยวเข้าศาลเจ้าพ่อมาลายหวัสดีฮะวิตำนานมันมีจริงเดี๋ยวผมจะรีบไปกลับบ้านโพสต์ story ลง Facebook มันไม่มาหรอกมั้งแต่ก็ไม่แน่ <laughs> เพราะว่าเกมนี้นะครับมันต้องมีฉากที่เราเดี๋ยวอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยมันเหมือนมันตัดหน้ารถเราเลยกระสือเกรงใจบ้างดิตัวก็มีแค่ไส้วิ่งเข้ารถอย่างนี้เลยเหรอไม่กลัวเลยแหละนี่ไงนี่ไงเหมือนมันจะดักเราตลอดเวลาสถานที่ผมเดาว่ามันน่าจะมีจริงนะเขาพึงเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เขาน่าจะเอาที่จริงมาเลยเหมือนอุ้มผางอะทุกคนมันมีจริงนะครับแล้วมันขับรถบนทางรถไฟแบบนี้ไปเบื่อโจโจ้ว้าวว้าวดักอย่างนี้เลยหลบก่อนเลยอ้าว เฮ้ยสวัสดีครับอะไรแล้วแล้วผมต้องทำไง หรือหรือผมต้องถอยเหรอ แล้วคือผมต้องทำอะไรครับผมต้องหยิบแว่นออฟตัสมาสู้กับคุณไหม เฮ้ย เฮ้ย จะชนผมอ๋อจะหักรถให้ผมจะช่วยผมเหรอคือมันปกติไหมเนี่ยฮะเจอแบบนี้ <laughs> ปกติไหมเจ้าของเกม
เย็นเยือกที่แปลกประหลาดมาก
เปิดฟังเรื่องผีไปด้วยในขณะที่เจอผีอยู่
ทั้งที่เป็นเวลากลางวันด้วยนะ
ผมต้องทำจังไหนครับเนี่ย ภาษากระสือเขาพูดกันจังไหนไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรก็ตามนะครับเรายังมีแว่นออฟตัสอยู่ข้างๆเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่เขาจ่ายเจ้าของเกมนี้อาหนีแล้วขับออก ยังยังอีกเหรอ โอ้ยก็ให้ขับก่อนเถอะขับออกมาทางนี้ ไปทางนู้นหรือเปล่าไม่แน่น่าจะทางนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหทางนี้ก็บ้าแล้วรถไฟเต็มๆตาเลยคุณโดนรถไฟ <laughs> ไฟปกติพาอยู่เว้ยจะตกถนนครับจะตกถนนครับ เอาแล้วคือ ล้อมันหล่นไปด้านข้างใช่ไหมเนี่ยมันไอ้นี่ไม่ได้เลยอะขยับไม่ได้เลยครับเล่นมาสักแป๊บนึงยังไม่ถึงตีสามเลยนะ ตีหนึ่งยังไม่ผ่านเลยอ่าป้ายก็ยังเหมือนเดิมศาลาไม่มีไฟเหมือนเดิมดูเงียบนะครับรอบนี้ โอ้ยโหแต่อยากรู้อย่างหนึ่งคือผีที่เราจะเจอคือเป็นผีใหม่หมดเลยไหมอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผีเดิมมันก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับอยากมีผีใหม่ทั้งหมดเลยอะเดี๋ยวจะรอดูว่ามีผีอะไร ตุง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 ซะว่าแหละ อันนี้ไม่น่ามีสมมติเป็นผีไทยใช่ไหมอะเราไปทางปกติโอเคตีสองนะคะผ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค อะไร เสียงเด็กที่ไหนอะ เฮ้ยไม่เอานะไอ้หนูไม่อยู่บนรถนะ อุ้ยนี่หลอนจริงขนลุกเลยขนลุกเลยขนขนลุกของจริงผีเด็กผมโคตรกลัว อย่านะผมกลัว แล้วเสียงมัน surround อยู่ ไปแล้ว โอ้ยเด็ก อุ้ยโผล่มาอย่างนี้เลยนะครับมันจะจะเกินไปแล้วนะมันโหดกว่าอุ้มผางอะเนี่ย เจออะไรเรา อุ้ยเหลืออันนี้หลอนมากเจ้าของเกมหลอนมาก จะมาแล้วนะหรอไม่เอาอย่ามาอย่าโผล่มา โอ้ยโอ้ยผี โอ้ยโผล่มา กี่รอบก็ยังตกใจ เสียงยังไม่ดีอยู่ค่ำคืนนี้เสียงยังไม่ดีอยู่ อ๋อมันน่าจะโผล่มาเรื่อยๆตลอดเวลาดูทรง เรื่องของเองเลยหนู พี่ไปก่อนละ นี่มันจะมาแล้วเตรียมตัวต้องตั้งสติ อืม ไปดิ ไปดิ ไม่กลัวแล้วเด็กเอ้ยอุ้ยนี่หลอนมากผมยกให้เป็นผีอันดับหนึ่งตอนนี้ตัวอื่นไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวต้องรอดูเอ้ยแล้วดูดิอะไรอะ มีหน้าตรงนี้ด้วย อุ้ยผีเด็กคนน่ากลัวเลยอะ ตีสามแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ มันคือเสียงอะไรอะ เฮ้ย ไม่รู้ล่ะไปโอ้โหโอ้โหใครวะ ยายสปีดเอา เอา เอา คืออย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าน่าเป็นคุณยายว่ะคุณยายสปีดในอุ้มผางใช่ไหมวิ่งมาอย่างนี้เลยแหละถึงทางแยกแล้วนะครับ ขับมาเมื่อกี้คือไม่เจอนะครับเดี๋ยวดูดีกว่าว่าจะมีผีไหนที่มันเอออะไร อะไร เอา เอาแล้วคือผมต้องไปอยู่ตรงไหนนี่ครับฉากจบมีอยู่ห้าอัน เราล่อไปแล้วสามอัน ตีหนึ่งยังไม่ทันไหนเลยครับเจอผีแล้วครับ นี่ครับตัวด้านหน้าเราฮัลโหล อย่านะเฟ้ยโอ้มันดูเป็นผีเนี่ยทุกคน ที่เวลาเขาเดินแห่เขาเรียกว่าผีอะไรผีภาคอีสานมะ ที่แบบว่าตัวใส่หน้ากากหรือผีภาคเหนือผมไม่แน่ใจอู้แล้วมันมีตามทางเต็มเลยเหรอคืนนี้ต้องผ่านให้ได้จะได้เก็บพวกนายไปอยู่ในคอลเลกชันของฉันเอาแล้วนี่ผมจะไปทางไหนเนี่ย ฮัลโหล ขวางมานี่เลยอ่ะแล้วฉันต้องเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไปได้หรือเปล่า ขอทางหน่อยฮะ รู้จักไหมเวลารถมาต้องหลบอ่ะ ตอนเป็นคนไม่รู้แหละ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อะไรกันนะกรีดทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเรียกพวกมา ไม่เอานะครับ ผมไม่เอานะครับ เฮ้ยมันมาแล้วมันคือใคร โอ้ยโอ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะมีสีเยอะๆไม่ได้ดู เฮ้ย โอ้ เราต้องรอดให้ได้อ๋อเนี่ยด้านหลังมันเห็นอยู่นะดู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 เห็นไหมตัวนี้ไม่น่ากลัวมากจัดระดับตอนนี้คือเด็กน่ากลัวสุด รองมาคือกระสือ ส่วนผีนี่อันดับสามคุณยายนี่คือไม่น่ากลัวกว่านี้ละไม่น่ากลัว ในอุโมงค์ไม่ต้องมาแล้วเฟอ อะไรอะอะไรอะมองไม่เห็นอะไรเลยอะคืออะไรอะ ผมมองไม่เห็นอะไรผมตั้งใจจะขับเข้าอุโมงค์เฉยอย่าบอกนะมันมานั่งตรงทางอุโมงค์เหรอ มองไม่ทันค่ะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นทันไหม อ๋อโอแม่เจ้าโอแม่เจ้าโอแม่เจ้า แล้วคือผมต้องหนีไปทางไหนอะ อย่าบอกนะว่าเราต้องย้อนหลังอย่างนั้นเหรอเวลาเราขับเจอมันเราต้องถอยหลังเลยคือเจ้าวันนี้ผมเล่นไม่ผ่านนี่ไม่ว่ากันใช่ไหมเพราะว่าเรามาเล่นแบบว่าตั้งใจที่จะมาเจอผีใหม่ๆมันก็เจอนะ แต่ว่ามันก็ไม่ผ่านนะ <laughs> ก็หวังว่าวันนี้นะครับเราจะเล่นผ่านกัน มันจะได้จบแบบ happy ending ยังไม่มีอะไรครับถึงเส้นทางตรงนี้ เอ้ยเอ้ย แล้วพอไม่มีอะไรผมก็ทำให้มันมีอะไรจนได้ เดี๋ยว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 เออมันมันมันไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยก็ว่าอยู่มันไม่ใช่ปกติมันไม่ใช่ปกติเฮ้ยเฮ้ย แล้วขึ้นรถคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตครับคุณคุณลงได้ไหม ผมจอดให้คุณลงก่อน ไม่ได้รับอนุญาตครับไม่ดีไม่ดี ไม่ลงซะด้วย โอเคงั้นไปลง เอาคิดจะร้องไห้คิดจะทำให้คนอื่นตกใจก็ก็ทำเลยเหรอ โอ้โหย ออฟตาช่วยผมด้วย นั่นไงนั่นไงมันเหมือนจะบังคับด้วยน่ะมันเหมือนมันจะบังคับรถผมด้วยจะมาขัดขวางให้ฉันไม่ผ่านอย่างนั้นเหรอจะไม่ยอม ตัวนี้ อ่าโอเคโอเคโอเคตัวนี้ความน่ากลัวรองจากตัวเด็ก ฉันจะรำคาญแล้วนะเฟ้ย <laughs> เฮ้ยครับครับครับจะดันรถทำไมมารยาทเสีย จะไปด้วยกันไหมเนี่ย เห็นแก่ตัวจังวะ คือตัวเองตายแล้วมันไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ฉันนี่เป็นถ้าเกิดว่ารถโดนนู่นโดนนี่หรือตกเขาเนี่ยฉันเป็น นายมันตายไปแล้ว นายมันไม่กลัวอยู่แล้วนี่ใช่สิแล้ววันๆไม่มีอะไรทำเลยไงวะ ต้องมาหลอกคนอื่น โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ โอเคไม่เป็นไรเจอศาลเจ้าพ่อมาลายไปซะ นี่ในรถไม่มีอะไรเป็นปกติผมเช็คแล้ววันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอผีครบขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นต่อนี่คอมเมนต์บอกได้เลยจะมาหาผีไปเรื่อยๆแต่ทุกคนช่วยบอกทีนะว่าอยากจะให้ผมมาคนเดียวหรือว่าอยากจะให้เหล่าหลามเลี่ยนมาด้วยเกมนี้เหมือนเขาทำมาเพื่อสกัดความเร็วของเรานะครับเหมือนผู้เล่นจะขับรถเร็วผ่านง่ายไปเลยเอาอะไรที่มันขัดขวางการขับรถมาหน่อยเราต้องมีสติทุกการขับรถอย่าว่าวูมวูวามเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปทางปกติไม่น่ามีอะไรนะครับเข้าสู่ตีสามได้เลยผมว่าอ่าเข้ามาแล้วยูตีสามตี อ๋อแม่เจ้า เสียงแบบนี้เสียงเหมือนม้าเลยอ่ะ อ๋อมองในกระจกมันเหมือนม้า มันมันมันไม่เหมือนมันใช่เลยแล้วมัน โอ้ย โอ้ย คือไปเอาแรงชนมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยพวกผีพวกนี้นี่มันจะชนอะไรขนาดนั้นน่ะสกิดสกิดให้เป๋ๆนิดหน่อยก็พอละมั้งเล่นชนซะแบบว่ารถผมลอยเป็นยานอวกาศนาซาเลยโอ้โห ป้ายมันเล็กลงไหมครับผมมีความรู้สึกว่ามันเล็กๆลงอ่ะโอเคแล้วมันวิ่งมายังไงวะรถไฟ ผมเห็นทางมันเป็นป่าปิดไม่ใช่ล่ะมันตะลุยมาหรือมันเป็นรถไฟผีรอบนี้นะครับเราจะวิ่งเข้าทางม้าลายแล้วกันไม่รู้ว่าป้ายมันเล็กลงหรือเปล่าป้ายโฆษณาในอุ้มผางมันมีเล็กลงนะครับแต่นั้นไม่แน่ใจว่าเล็กลงไหมเดี๋ยวเราวิ่งมานี่เลย ตีสองไหม ทำไมจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ในระหว่างเส้นทางด้วยอ่าสบายนะครับยูฮู คืนนี้น่าจะชิวๆนะยูฮู ได้เวลาตีสองนะยูฮู เข้ามาสู่ตรงนี้ยังไงก็ตีสองไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามจริงนะมันคือตรงไหนวะ มันคือตรงไหนอ่ะ ผมอยากรู้มากเลยเนี่ยมันคือตรงไหน ใครอ่ะ อุ้ย นั่นมันคือคนละผีแต่ผมว่าในเกมนี้คือผี ถ้าชีวิตจริงเราอาจจะสงสัย ในเกมนี้อย่าไปสงสัยกับมันเยอะ แต่ชนเต็มๆเลยอ่ะ ถ้าผีขอให้ตายตายรอบสองไม่ต้องมานั่งข้างรถด้วยนะ เข็ดแล้วนะไอ้อุ้มผางอ่ะที่มานั่งข้างรถอ่ะอันนี้ไม่เอานะ เฮ้ย อะไร เสียงอะไรอ่ะเสียงเหมือนคนเคาะ อย่าบอกนะบนบนหลังคาปะวะ เสียงมันคนเคาะ เว้ยนี่ก็น่ากลัวแล้วอ่ะผมกลัว มันคือตรงไหนอ่ะผมว่าบนหลังคาแน่เลยอ่ะ หรือ ไม่สนแล้วเว้ย จะเคาะอะไรก็ไม่สนใจหรอกไม่ต้องมาเรียกร้องความสนใจผมจะกลับบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกรอบไหมล่ะ เอออ่ะดีอ่ะดีดีมาแบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับมันมาแบบซอมบี้ยังไม่ค่อยเจอผีที่มันอยู่ในเส้นทางตอนโอ้ยได้ไง เออ มาจากไหนวะเนี่ย เหมือนมันทะลุหลังคารถเลยครับ โอเค เสียงลูปซะด้วยเราเสียงลูปซะด้วย เข้าเลยอ่า ไปอยู่ในคอลเลกชันฉันซะเนี่ยผมแบบกังวลนะไอ้ทางที่มันโล่งๆไม่มีอะไรอ่ะ บางทีมันมีเฉยโอเคหน้านี่หน้าลุงเหมือนเดิมไม่รู้จะเรียกลุงหรือเรียกอะไรดีอายุเขาร้อยปีคุณตา <laughs> มันก็น่าจะเกินคุณตาไปหน่อย หรือคุณแวมไพร์ <laughs> อายุยืนเกิน หนึ่งร้อยปีตอนเนี้ยผมอ่ะให้มันรอดตรงนี้ก่อนผมจะได้มีชีวิตถึงหนึ่งร้อยเหมือนคุณลุงคุณปู่คุณตายามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเย็นขับรถคนเดียวคือถ้าเกิดว่าเราขับไปตรงนี้แล้วมันเป็นศูนย์เนี่ยผมเลิกเล่นแล้วเพราะว่าผมเริ่มท้อกับการที่เหมือนมันจะมีมีอะไรแต่มันมีเฉยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ตีสามสักทีเถอะ เฮ้อ เล่นตั้งนานได้สองตัวอยู่ในคอลเลกชันเลย เดี๋ยวเราว่ากันใหม่แล้วกันครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ให้ผมสิอยู่คนเดียว
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม